สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้วนะคะ ฝนตกตลอดเลย ดอกไอริสของเราก็บานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาชมออฟฟิศของเรา แล้วก็พาชมดอกไอริสที่ปลูกเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปเลย ด้านนี้นะคะก็จะเป็น ส่วนของออฟฟิศของเรานะคะ ดินก็จะแฉะๆหน่อยนะคะ เพราะฝนตกตลอดเลย ตกทั้งอาทิตย์นะคะ เพิ่งจะมีวันนี้แหละที่ ฝนหยุดตกนะคะ แอดมินนะคะ เวลาที่จะ ทำงานถางหญ้าตัดหญ้าทำสวนอะไรเสร็จแล้วนะ ก็จะมาหลบแดดอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็พิเศษหน่อยนะคะ เอาโน้ตบุ๊กลงมา บรรยากาศมันได้นะคะ เอาโน้ตบุ๊กลงมาแต่งภาพนะคะ ถ่ายภาพดอก ไอริสเก็บไว้แล้วก็มีการแต่งรูปแต่งอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าฝนก็ตั้งเขาจะมาอีกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบ้านนกนะคะ แล้วก็มีที่ใส่อาหารด้วย บางทีก็จะอาจจะได้ยินเสียงนกนะคะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ ในวิดีโอเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงนกด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็เห็นคนเขาไม่กล้าเข้ามานะคะ แต่ถ้าไม่มีคนเขาก็จะมากินอาหารนะ เมื่อกี้ก็เพิ่งเก็บเศษอาหารเศษเม็ดทานตะวันไปนะคะ หลังจากที่นกแทะไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือบรรยากาศ ที่หลบแดดนะคะ ที่พัก ของแอดมินนะ เวลาทำงานทำสวนเสร็จนะคะ พักเหนื่อยนะ เราก็ไปดูดอกไอริสกันนะคะ ปีที่แล้วตรงนี้ เราเก็บเม็ดไอริสเอาไว้นะคะ ทำให้ปีนี้ดอกเขาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าปีที่แล้วเขาก็เอา เก็บสารอาหารมาไว้ที่เม็ดหมดที่ฝักหมดนะคะ ปีนี้ก็เลยจะไม่เก็บนะคะ ดอกไหนที่เหี่ยวๆเนี่ยก็จะเก็บทิ้งเด็ดทิ้งเลยนะคะ เพื่อที่จะ เขาจะได้ไปเก็บสะสมอาหารเนี่ยไว้ที่เหง้าของเขานะคะ เพื่อที่จะให้ปีหน้าเนี่ย เราก็จะได้ดอกไอริสที่สวยๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวแซม พอดีว่าตอนแรกคือปลูกเป็นแปลงละสี แต่เผอิญว่าดูแล้วมันไม่สวยค่ะ ก็เลยมาสับ บางทีก็ มีสีม่วงปนๆด้วยแบบนี้จะสวยกว่านะคะ มีสีม่วงสีน้ำเงินสีชมพู ปนๆกันไปเนี่ยน่าจะสวยกว่านะ ตอนเริ่มดอกที่เขาจะบานนะคะ มีพายุลูกเห็บมานะคะ ทำให้ดอกเขาเสียหาย แต่ก็เสียหายน้อยนึง ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราก็จะ เก็บทิ้งเลยนะคะ ฝักเนี่ย ฝักเล็กๆเนี่ย เราก็จะ เด็ดทิ้งนะ ปีนี้ไม่เก็บไว้นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเก็บเม็ดเขาไว้เยอะแล้วนะคะ เราก็จะเด็ดเขาออก ถ้าเราไม่เด็ดออกนะ ทรงดอกเขาก็จะไม่สวยด้วยนะคะ เราต้องเด็ดดอกเก่าเขาออกนะ เด็ดออกปุ๊บ ดอกใหม่เขาก็จะแทงขึ้นมานะคะ ดอกใหม่เขาจะเริ่มแทงออกมา แล้วก็เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ